ทำเอาวงการหมอลำซิ่งเดือดไม่น้อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้เขาบอกว่าเจ้าพ่อหมอลำซิ่งอย่างศรีจันทร์วีสีครับออกมาโพสต์ข้อความเดือด ทวงเงินค่าตัวจากวงหมอลำดังครับบอกว่าเป็นวงหมอลำต่อกลอนชื่อดัง ผ่านมาหลายเดือนครับ เงียบเฉยเบี้ยวค่าตัว ไม่จ่ายให้สักบาท นี่ครับ กรณีของเจ้าพ่อหมอลำซิ่งชื่อดังอย่างศรีจันทร์วีสีมีการออกมาโพสต์ ข้อความทวงเงินค่าตัวการแสดงครับ จากวงหมอลำต่อกลอนชื่อดัง นี่หลายคนบอกวงไหนนอนะครับ มีการระบุข้อความนะครับบอกว่าหมอลำเรื่องต่อกลอน วงเล็บวงเดียวเท่านั้นนะครับ ผมไปขึ้นวงตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ยังไม่จ่ายค่าตัวผมสักบาท 3 งานติดๆกัน ล่วงเลยมาหลายเดือน ยังเงียบเฉย พร้อมกับมีการโพสต์อีกบอกว่า ผมบ่แม่นหัวเด็ก หัวเล็กเด็กน้อย เพราะสิเว้าไปทั่วทีปนี่ผมคิดรอบคอบหลายรอบมีข้อมูลรัดกุมล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าให้เกียรติกัน ถ้ายังเคลียร์กันไม่จบ ผมก็ดำเนินการต่อบนความเป็นจริง และถูกต้องที่สุด #แชร์ไป นี่ ทีนี้คอหมอลำก็เดากันสิครับ วงอะไรผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าวงไหน ค้างค่าตัวของศรีจันทร์วีสี 3 เดือนนะครับ ไม่จ่ายสักบาทเขาบอกนี่ครับก็ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าสมมติยังเคลียร์ไม่จบเนี่ย ก็ดำเนินการตามความจริงและความถูกต้องที่สุดด้วย ไปขึ้นแสดงโชว์ตั้งแต่มิถุนายนถึงกรกฎานะครับเนี่ยครับก็บอกว่ายังไม่จ่ายค่าตัวให้เลยสักบาทหนึ่ง แล้วขึ้นโชว์ 3 งานติดๆกันด้วย เลยมาหลายเดือนแล้วเงียบเฉย นี่ถึงกับต้องโพสต์ข้อความเดือดทวงหนี้กันเลยครับ ในวงการหมอลำตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะเดือดเพราะว่าโพสต์ทวงค่าตัวกันแล้วไม่รู้ว่าวงไหนนะครับ บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ เราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับ ไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟ น้องบะจาง น้องเปียก จากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผม อีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ